ข้างหน้าหน่อย
ยืนกลางๆหน่อย
อ่า
กลางๆหน่อยโอเค
พี่เอ๋ตรงกลางใช่ไหม
กลางไหมครับ
ได้ไหมคะ ขอน้องๆ ดังๆนะ
พี่กิฟพี่กิฟพอเอ๋พูดเสร็จอย่าพี่เอ๋ออกก่อนนะจะได้ถ่ายรูปภาพนิ่งก่อน
ใช่ใช่ใช่
อ่าได้ได้
เริ่ม
พร้อมค่ะพร้อมยังลูก อ่ะโอเค
แป๊บนึงนะพี่กิฟเสียงเพลงจากไหนวะ
ฝั่งบูธอ่ะ
อ๋อฝั่งนู้นมีดนตรีเวทีใหญ่
เอาหรอปิดไม่ได้ใช่ไหม
เบาเพลงไหม
ไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตสด
อ๋อเป็นคอนเสิร์ตบูธอยู่ใช่ไหมคะโอเค
ถ้างั้นเอ๋พูดดัง
ได้ได้ครับได้ครับ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พี่เอ๋เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานในวันนี้ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ ก็เตรียมตัวกันมาระยะเวลาพอสมควรนะครับ กับงานจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นการเปิดตัวค่ายเวลไปด้วย แล้วก็เปิดตัวน้องๆ Born to Be Wild The Series นะครับ ผลงานชิ้นแรกของ Well Thailand นะครับ ก็ทุกคนเตรียมตัวทุ่มเทกันมาเต็มที่สำหรับงานในวันนี้ครับผม
น้องๆทั้ง สิบแปด คนค่ะพี่เอ๋เรื่องนี้เขาบอกว่าล่าสุดก็คือเป็นคิว final แล้วทั้งหมดแล้วถูกไหมคะให้พูดถึงซีรีส์นิดนึงว่าเป็นยังไง
ครับ ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะครับกว่าจะครบทั้งสิบแปด
เขากองเหรอ
คนนะครับ ก็ เราเริ่มตั้งแต่ สิบสอง คนก่อนตอน casting โปรเจกต์นี้เริ่มมาปลายปีอ่าปลายปีที่ผ่านมาเนาะจริงๆ เราจะมีนักแสดงนำ Born to Be Wild The Series สิบสอง คน ไปไปมาๆก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนงานนี้เลย ค่อยๆ ขยายสเกลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้เราสรุปที่ สิบแปด คน บทก็มีการปรับพร้อมสำหรับน้องๆทั้ง สิบแปด คนแล้วครับผม
จะมีขยับเพิ่มเติมหรือแค่นี้แหละตอนนี้ค่ะ
เข้าที่แล้วครับ คิดว่าอยู่กับที่แล้ว แล้วก็ สิบแปด คนตอนนี้พร้อมเต็มที่แล้ว เกินครึ่งแล้วครับ เหลือแค่ออกกองในเดือนกุมภาพันธ์กรกฎาคมที่ถึงนี้แล้วครับ
พี่เอ๋ถามนิดนึงว่าแผนน้องๆ ตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างถึงไหนแล้ว เพราะว่าอัปเดตล่าสุดเลยดีกว่าค่ะ
ครับอ่าอย่างที่เคยทราบก็คือจริงแล้ว Born to Be Wild จะ on air พฤษภาที่ผ่านมา แต่ด้วยปัญหาเรื่องบทนะครับทำให้เราต้องเลื่อนเวลาออกไปนะครับ ตอนนี้กำหนดการ on air อยู่ที่กันยายนนะครับ แต่ว่ากรกฎาคมที่เปิดกล้องแล้ว เราก็จะมีช่วงเวลาเดือนนี้ครับมิถุนากรกฎาคมสองเดือนที่เราว่างกัน โดยที่นอกจากน้องๆจะเวิร์กช็อปแล้วเนี่ย เราจะมีโรดโชว์ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ตอนนี้ก็จะมียุโรปเอเชียอเมริกาที่ติดต่อเข้ามานะครับก็เลยดึงเอาอีเวนต์กิจกรรมเนี่ยมาแนะนำน้องๆกันก่อนในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นน้องๆได้พบกับพี่ๆสื่อเยอะขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ครับผม
สำหรับงานในวันนี้มีการเตรียมงานยังไงบ้างคะพี่เอ๋
ครับจริงๆก็ตอนแรกเนี่ยจะจัดเป็นงานเปิดตัวน้องเล็กๆ ในกลุ่ม Meeting Fan Club เนาะแต่ก็ไหนๆเป็นโปรเจกต์แรกของ Well Thailand แล้วนะครับ ก็เลยมีการคุยกันว่าจัดเป็นงานเปิดตัวขึ้นมาเลย แล้วก็แน่นอนว่าพูดถึงซีรีส์วายก็จะนึกถึงเรื่องของแฟนมีตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นงาน soft fan meet ก่อนละกันเป็น soft fan meeting and opening show ก็
อันนี้คือ soft นะคะ
soft soft ก่อนครับไม่ soft soft ก่อนครับผม
อ่ะพี่เอ๋คะ
ครับ
เราต้องไม่พูดถึงซีรีส์ไม่ได้เพราะว่าพี่ๆเขาบอกว่า พูดถึงซีรีส์หน่อยว่าซีรีส์ของเรามีจุดเด่น จุดขายอะไรยังไงบ้างคะ
ด้วยความที่ Born to be Wild The Series นะครับเป็นซีรีส์ที่อ่าไม่ได้มาจากนิยายครับอ่าจุดแตกต่างของซีรีส์เราเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของการเขียนบทที่ปรับตาม character ของน้องๆเนื้อหาของซีรีส์ที่เป็นกึ่งกึ่งเรียลลิตี้นะครับโดยที่เป็นเรียลลิตี้ที่ถูกดึงมาจาก character ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเรื่องราวความน่าสนใจของเด็กทั้ง สิบแปด คนในเรื่องเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับยังไงก็มีอะไรสนุกสนุกมีหลากหลายรสชาติให้ได้ชมกันแน่นอนครับผม
อย่างในช่วงเก็บตัวเรียลิตี้อะค่ะน้องๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
อ่าจริงๆแล้วตอนนี้ครับตั้งแต่ก่อนก่อนเริ่มถ่ายแล้วเนี่ยน้องได้เรียนทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแสดงเลยนะครับก็ครบเลยนอกจากร้องเต้นการแสดงก็มีปรับบุคลิกภาพมีเรื่องของ mindset ด้วยมีของการ coaching ด้วยเรียกว่าครบสำหรับการเตรียมตัวที่จะไม่ใช่แค่นักแสดงต้องบอกว่าเราอยากให้น้องเป็นศิลปินต่อไปได้เลยครับผม
ยากง่ายขนาดไหนบทตอนนี้เตรียมไปถึงไหนยังไงบ้างคะ
บทเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อยู่ในเรื่องของการอ่าอนุมัติในเรื่องของการ on air มีการปรับแก้นิดหน่อยเพื่อให้เข้ากับเรตติ้งในการออกอากาศนะครับก็อย่างที่บอกคือกรกฎานี้เปิดกล้องแล้วก็พร้อมเต็มที่แล้วครับ
ล่าสุดมี drama ว่าปรับเปลี่ยนเรื่องช่องทางการ on นู่นนี่นั่นเลื่อนออกมา
ครับ
กังวลใจไหมคะ หรือว่ายังไงบ้างกับ drama นี้ค่ะ
การเปลี่ยนช่องทางในการ on ก็เราก็ถือว่าเป็นเป็นปัญหาที่เป็น happy problem แล้วกันเพราะว่าก็มีโอกาสอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงว่ามีระยะเวลาให้น้องได้ฝึกฝนมากขึ้นแล้วก็มีเรื่องของอ่า step ต่อไปที่โตขึ้นด้วยและอย่างที่ที่เห็นกันตอนนี้ก็คือว่ามีเวลาให้น้องๆได้มาพบกันมีกิจกรรมได้เจอกับแฟนคลับมากขึ้นครับผม
หายไปสักพักเหมือนกันกลับมาในวงการบันเทิงในรอบสิบกว่าปี
ครับ
เหนื่อยยากง่ายเหมือนกันหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
ต่างมากครับตอนนี้วงการบันเทิงไปไวมากโดยเฉพาะกระแสซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วก็มาเร็วมากนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นอีกก้าวหนึ่งก้าวใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆที่เอาของมาผสมแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะนำเสนอผลงานใหม่ๆออกมาครับผม
ค่ะ กลัวกดดันไหมคะเพราะว่าซีรีส์เรื่องอื่นอ่ะเขามีพระกับนายแค่ไม่กี่คู่แต่เราอะมีตั้งสิบแปดคู่มีหวั่นใจไหมคะ
เก้าคู่สิบแปดคนใช่ไหมครับ
เก้าคู่แปดคู่ใช่ค่ะ
น่าจะเหมือนกับทีมงานทุกคนแล้วก็จะเหมือนกับน้องเองว่ารวมตัวกันทีไรจะเห็นภาพแบบนี้ครับว่าไม่ใช่ความมันมีความเหนื่อยนะแต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขมีความสนุกที่ทุกคนได้มาเจอกันเหมือนเวลาเราซ้อมเราเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยทุกคนจะ
มันเยอะสุดซีรีส์เยอะ
enjoy ที่ได้มาเจอกันแล้วก็สนุกสนานกันมากครับผม
อ่าฮะวุ่นวายไหมคะ
เป็นธรรมดาแต่ก็เป็นความวุ่นอย่างที่บอกคือวุ่นวายแบบวุ่นวายสุดใช่ไหม
วุ่นวายไหมคะ
แต่ก็แต่ทุกคนก็เนี่ยจะมีเสียงหัวเราะมีความสนุกอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นตลอดเลยเรียกว่าเป็นทีมเก้าคู่สิบแปดคนที่ลงตัวมากๆตอนนี้ครับผม
ตอนนี้เหมือนซีรีส์เราอะนักแสดงเราค่ะนักแสดงเราเรียกว่านำเนาะเยอะมากๆเลยกังวลใจไหมคะ
จริง
อ่าไม่กังวลครับด้วยความที่แต่ละคนจะมี character ของแต่ละคู่แต่ละคนอยู่แล้วนะครับบทแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปอยู่แล้วแล้วก็น้ำหนักในการ
ค่ะ
on air อ๋อนิดนึงก็คือจากเดิมจะทำมินิซีรีส์หก อี พี แบบ ยี่สิบ นาที หก อี พี เป็นมินิซีรีส์ตอนนี้มันกลายเป็นซีรีส์เต็ม หกสิบ นาทีแล้ว แล้วก็ขยับมาเป็น เก้า อี พี
ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่มี airtime ให้น้องๆมากขึ้น แล้วก็ได้ดึงความเป็นน้องๆออกมามากขึ้นด้วยครับผม
ซีรีส์เรื่องนี้น้องๆหน้าใหม่หมดเลย
เกือบหมดเกือบหมด
ไหวไหมคะเกือบหมดอ่ะไหวไหมคะ
<laughs> อ่าหน้าใหม่เกือบหมดบางคนมีผลงานแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าได้คนที่มีใจมาทำงานด้วยเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือทุกครั้งที่ร่วมงานกันทุกคนมีความสุข มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าความเหนื่อยคือปัญหาหรือความเหนื่อยเนี่ยเป็นแค่บททดสอบ พอเราก้าวผ่านมันไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น แล้วก็ได้ก้าวต่อไปเรื่อยๆครับผม
กังวลหรือว่ากดดันไหมการเปรียบเทียบกับซีรีส์เรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็ค่อนข้างน้องๆเราใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ครับ ต้องบอกว่าเราทำซีรีส์จริงๆแล้วเราเราอยู่เบื้องหลังการทำซีรีส์ของเรื่องอื่นๆมาด้วย หรือว่าหนังหรือว่าละครหรือว่าในวงการหลายๆอย่างนะครับ เรามองว่าเราไม่ได้แข่งกับซีรีส์เรื่องไหนไม่ได้แข่งกับใคร สิ่งที่เราทำคือเราอยากนำเสนอในสิ่งที่เราอยากทำอยากนำเสนอ และทุกคนที่เข้ามาตอนนี้คือคนที่มีใจหรือมีอะไรที่อยากจะนำเสนออ่าด้วยความที่แบบที่บอกคือบทคือ character ของน้องๆเองด้วย ก็เลยนำเสนออะไรได้ได้มากขึ้น แล้วก็มีความสนุกของความที่มีความ real แฝงอยู่ด้วยครับผม
ซีรีส์แนวใหม่เนาะเป็นแนวใหม่กึ่งกึ่งรีตี้ไหมคะ
กึ่งกึ่งเรียลลิตี้ครับผม
ยากไหมคะเพราะว่าบทต้องปรับตลอดเวลา
ปรับกัน <laughs> ปรับกันตลอดเวลาจนจนขอรอบนี้ขอไม่ปรับแล้ว ได้คนครบแล้วก็คิดว่าเข้าที่แล้วครับ
ให้ฝากถึงค่ายกันค่ะของเวลของเราหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้ Pro อี พี เอส กลับมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงนะครับ ก็จะมี Well Thailand เป็นค่ายน้องใหม่ จริงๆ ไม่ได้มีแค่ซีรีส์ เรามีซิงเกิลเพลงด้วยที่ปล่อยออกมาอย่างเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเราปล่อยซิงเกิลเพลงแรกของก็เป็นนักแสดงเหมือนกันของ Auto Grain นะครับ ก็มีเพลงปล่อยออกมาเป็นเพลงแรก ชื่อว่าติดที่เราเป็นเพื่อนกัน ซึ่งอาจจะลิงก์อะไรกับซีรีส์หรือเปล่า หรือไม่ลิงก์หรือเนื้อหาเป็นไงอะหาฟังได้แล้วนะครับ แล้วก็ Well Thailand ก็จะพยายามทำอะไรที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น organize งาน พี อาร์ โฆษณาเพลงนะครับ หรือว่าอื่นๆอีก นอกจากซีรีส์ก็ติดตามกันได้ครับผม
ได้ขอบคุณค่ะพี่เอ๋ฝากขอับคุณ
คร บ ขอบคุณคร
ของทางนิดันึงค่ะพี่เอ๋อ่ะโอเคพี่เอ๋ฝากซีรีส์ก่อนฝากซีรีส์เรื่องนี้ก่อนค่ะ
บ เอาฝากซีรีส์โอเคก็ยังไงฝาก Born to be Wild The Series นะครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทาง Well Thailand แล้วก็เชื่อว่านอกจากความตั้งใจของทีมงานทุกคนแล้วเนี่ย ความตั้งใจของน้องๆทุกคนเนี่ยมาเต็มมากนะครับ แล้วก็ผ่านมาเยอะอย่างที่บอกจนถึงวันนี้ได้ สิบแปด คนที่เราเชื่อว่าเราจูนตรงกัน เคมีตรงกัน แล้วก็มีใจตรงกันแล้ว เราก็จะจับมือกันก้าวไป แล้วก็จะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุด ก็ยินดีรับคำติชมทุกอย่างแนะนำกันได้ ก็จะมีอะไรก็เข้าไปติดตามกันได้ครับผม
อ่ะต่อไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอภาพนิ่งแป๊บนึง
ได้
ขอ insert รวมพี่เอ๋หน่อย
เดี๋ยวขอขอภาพขอ insert รวมก่อนเดี๋ยวขอเดี๋ยวต่อไปเป็น
ขอ insert รวมพี่เอ๋
part น้องๆนะคะตั้งสติกันนิดนึงนะลูกเราค่อนข้างคนเยอะ